แม
ผมว่าเราอ่ย่าคุยเรื่องกล้วยนะครับผมว่าเปิดลำวงดีกว่ามันดี
แม่ต้นกล้วยเป็นคนละไปขอสาวใครสักคนหนึ่ง
มีไหมใน ศิลปะไทยมีรำกล้วยไหม
ไม่มี
เอาสิอาจารย์
อ๋อลำกล้วย
เอาจากการรำที่ขาดกล้วยไม่ได้นะ
ท่านผู้ชมครับเราจะได้เห็นกล้วยพันธุ์แปลกๆนะครับแล้วก็ภูมิใจว่าเรามีกล้วยสายพันธุ์ไทยแท้100 กว่าสายพันธุ์แล้วก็กล้วยหายากและกล้วยที่กำลังจะสูญพันธุ์นะครับเดี๋ยวท่านอาจารย์เริงศักดิ์ก็จะได้อธิบายให้เราได้ฟัง
ครับ นี่บอกตรงนะ
ครับ
ทั้งชีวิตนี้ทั้งหมดเกือบ30 ปีแล้วผมอะ
เท่าไหร่นะ
อะไร
เกือบ 30 ทั้งชีวิตมานี่40
เหรอ ก็
ปีแล้ว ไม่เคยเห็นกล้วยแปลกๆนี้มาก่อน
ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นก็วันนี้
นี่ถ้าไปเห็นกลางป่านะต้องมียกมือไหว้
กล้วยเจ้าที่เจ้าทางแน่ๆเลย
เนาะ และยิ่งโตในตะวันตกแค่กล้วยพันเดียวก็เลิศแล้ว
ครับ นะครับผม
อันนี้ล้นเลิศ
ครับผมอาจารย์
ครับ
นอกเหนือจากที่ผมถามอะไรที่เป็นความรู้บอกท่านผู้ชมเลยนะครับอันนี้ควรอนุรักษ์นะท่านผู้ชม
ได้ ครับ
นี่ของไทยแท้
ครับ
นะครับเชิญครับอาจารย์ครับ
เชิญครับ อันดับแรก
เอาละครับมาต้นแรกเลยนี่ต้นแรกนะครับนะฮะ
โอ้
อันนี้
มันดำ
ตานีดำ
นี่เรียกว่าตานีดำ
ตานีดำ
อ๋อ
ใบมันก็แปลกใบมันหนากว่าเขาใบมันใหญ่กว่าข้าวเหนียว
อาจารย์ขอโทษจริงๆตามวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ต้นใช่ไหมกล้วยไม่ได้เป็นต้น
นี่มันต้นเทียมเรียกต้นเทียม
ไม่ได้ว่ามันเป็นเง่า
เง่าอยู่ข้างล่าง ต้นมันอยู่ใต้ดินไดโซมอ่ะภาษาอังกฤษนะ
อันนี้ต้นเทียมคือ
ต้นเทียมขึ้นมามันจะขึ้นมามันเทียมนี่มันหลอกกันหลอกแล้วเนี่ย
มันจะ
เป็นนะครับต่อไป
เอาละครับอันนี้อะไรฮะอาจารย์นะ
อันนี้กล้วยแดงฮาวาย
ไอ้สีที่อยู่นี่ไม่ใช่ว่าสีตกใสนะฮะ
ไม่ใช่ครับสี
มันเป็นสีแท้ๆของต้นกล้วยนะฮะมันด่างๆนี่เหมือนบอนนะอาจารย์
ของพันธุ์เขาเอง อันนี้เขาเอาไปผสมกับกล้วยหอมเตี้ยแล้วลูกกินได้ด้วย แล้วใบมันจะ
ลูกจะ
ลูก
เข้ม
เป็นไงฮะ
สีอะไรอาจารย์
ลูกคล้ายๆเล็กกับกล้วยไข่หน่อย
อ๋อ
กินอร่อยเหมือนกัน
สีเนี่ยจะลายเปล่า
ไม่ลายก็ต้นนี้
ถัดมาครับเยอะมากครับเชิญครับ
ต้นนี
อันนี้เดี๋ยว
ค่อยๆ
้
ยืนยันเหมือนทำไมฮะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆครับ
เขาจะเอาจองไว้แล้ว
เขาจะจองแล้ว
ครับผมค่อยๆจะหักครับผม
ต้นนี้เขาเรียกกล้วยด่างฟลอริดา
ด่างฟลอริดา
ชื่อของอเมริกา
ชุด เหมือนทหารนะอาจารย์
แล้วลูกก็ด่างด้วย
ถ้านึกถึงกล้วยน้ำว้าจะเหลืองนะฮะแล้วลูกมันด่างเป็นไงฮะ
ลูกมันเขียวมีลายขาว
โอ้โหอยากเห็นจังเลยลูกด่างๆผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับกล้วยลายพรางเนี่ยฮะ
มีลายขาว จะได้มันไม่มีลูกมาโชว์ สวย
โอ้กล้วยทหารเนี่ยฮะอย่างนี้ผมขอตั้งชื่อเป็นกล้วยทหารแล้วกันอันนี้
เอาไปบ้านไป เอาไปลงดินได้ใช่ไหม
ได้ให้ปลูกนี่ผมแค่จากดินมาเนี่ย
ลงดินเลย ครับผม
ต้นนี้ก็ต้นใหญ่
อ้าวอาจารย์ถัดมาครับนี่ครับท่านผู้ชม
ต้นนี้สวยไหม
เอ้ยหน่อไม้
ครับ โอ้โหอาจารย์อันนี้
ไม่ใช่นี่กล้วยนี่เป็นกล้วยมาจากเมืองจีนเขาเรียกว่ากล้วยคุณหมิงทางเชียงใหม่เขาปลูกกันเยอะแล้วพอมีดอกเขาก็ตั้งชื่อให้ไปเป็นกล้วยดารารัศมีข้อดีของมันนะไอ้ตัวนี้นะดอกมันอยู่ได้นานมากแล้วก็บางจังหวะมันก็ออกดอกตามกาบด้วยโผล่ดอกเล็กขึ้นมาด้วยผมเคยเจอเหมือนกันมันเป็นบางครั้ง
โอ้ หมายถึงออกตามลำต้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้ของผมอันนี้ของคุณเท่งนะครับ
ทอดไม่เอาหรอก
เอาละครับอันนี้จะเรียกว่ากล้วยอะไรครับอาจารย์ฮะ
เขาเรียกกล้วยดอกกล้วยเขาเรียกกล้วยบัวกล้วยดอกบัว
กล้วยบัวกล้วยดอก
เพราะกล้วยส่วนใหญ่นี่นะฮะมันปลีมันจะโค้งลงใช่ไหมอันนี้ปลีมันตั้งขึ้น
ครับ เหมือนดอกบัวตูม
มีมาตั้งใช่ใช่ถูกต้องคราวนี้ไอ้สองตัวเนี่ยไอ้ตัวสีชมพูสีส้มเนี่ยของไทย100%เลยไอ้ตัวนี้ของอินโดนีเซีย
อันนี้ของไทยนะสีชมพูสวยนะอาจารย์สีชมพูสีส้มนี่สวยมากของไทย
ครับ ไอ้ตัวนี้แปลกหน่อยตัวนี้เขาเรียกกล้วยมันหน่อมันขึ้นนะนู่นนะ ไปเป็นวาไปขึ้นอีกวิ่งไปขึ้นเรียกกล้วยไหลรากมันไหล
แล้วเหมือนลากขึ้นที่ลากขึ้นไปเรื่อย
มันจะมีตัวกล้วยหกอีกตัวคล้ายๆกัน
ลากไหลไปไหนจะดอกขึ้นตามนั้น
รากมันไหลไป ครับก็มีขึ้นไกลๆมันห่างจากต้นเยอะไง
ครับโอ้โหสวยนะคุณเท่งนะ
น
แล้วที่คุณทอี่ถือนี่เนี่ยนะฮะ
เนี่ยนั่นปีผมให้อยากดูให้ปลีมันมีปลีหลายอย่างอันนี้ปลีกล้วยหกที่ว่าระบบรากคล้ายๆตัวเนี้ย
ครับ
มันจะวิ่งไปไกลแล้วไอ้ปีนี้อร่อยมาก
ไอ้ที่ผัดไทยถ้าได้นี่ไป
ดีกว่าน้ำว้าเยอะ
ดีกว่าไอ้กล้วยจะปีจากน้ำว้าที่ไปกินกับผัดไทย
ครับ ใช่ถูกต้อง
ขอแกะดูหนะฮะ อันนี้เขาเรียกปีกล้วยหกนะฮะ
กล้วยหก ทางเหนือเขาเรียกกล้วยแดง
กล้วยแดง อันนี้กินตรงนี้อาจารย์ฮะ
คุณกินดอกมันโคกินดอกกินนี่มันดิกินตรงเนื้อมันเนี่ย
นี่ใช่ไหมฮะ
กินหัวปีเป็นไหมเหรอนั่นน่ะ
อุ๊ยตายแล้วตายแล้ว
นั่นน่ะอร่อยนั่นน่ะตัดไปเลย
คุณเท่ง
กินแล้วกินเลยสับไปถ่ายท้อง
นี่กินเฉยเลยเนาะ มันตรงพื้นแล้วนะคะ
เชื้อโรคไม่ทันเราหรอก
อาจารย์ครับ ผมรอ5 นาทีถ้าไม่เป็นไรผมจะกินครับ
เหรอแม่
ผมกินบ่อย
คุณนี่ก็ฉลาดช้าผมเนี่ยผมอยู่นี่เนี่ย
นี่เนื้อมา
โอเค
ตรงเนื้อหมดแล้วเนี่ยมีแต่เนื้อมันหมดแล้วไอ้ตัวเนื้อมันไม่มีเหลือแล้วมันเหลือน้อยแล้วแหละ
เอ๊ะแต่ฝรั่งกินอย่างไรนะฝรั่ง
อร่อย
ไม่มันของฟรีไง
มันดี
ไม่ของฟรีของฟรีแล้วอดอยาก
เนี่ยผมกินมันเนี่ยกินได้
ทำไมไม่เป็น
อย่าไปกินดอกมันสิกินตัวมันดิอร่อยมัน